ครับวันนี้เราจะมาใส่ เฟืองนะครับ ตัวนี้เป็นเฟือง ของซันเกียร์นะครับ เราใส่เข้าไปแล้วนะครับ มันจะมี ตัวนี้จะมีตัวไอ้นี่อยู่ ตัว pin lock นะครับ pin pin รัดใน pin lock pin lock ตัวนี้จะล็อก เกียร์ไว้นะครับ ซันเกียร์ของมอเตอร์ขนาด หนึ่งจุด อะไรอะตัวนี้มอเตอร์หนึ่งแรงนะครับสี่สิบแปด สี่สิบแปดโวลต์ อ่าหนึ่ง หนึ่งจุดสองแรงสี่สิบแปดโวลต์หนึ่งพันวัตต์นะครับมีตัวล็อก pin lock ตัวนี้อยู่นะครับหนึ่งตัว นะครับ มันจะเฟืองตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีลิ่มนะครับลิ่มก็จะอยู่ที่เพลานี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นของเกียร์บล็อกของเกียร์ซันเกียร์แบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้เลยนะครับซันเกียร์ ซันเกียร์สี่ชุดนะครับ เรียกว่า เป็นเกียร์หนึ่งต่อหนึ่งต่อหกนะครับด้านนี้หมุนหนึ่งหนึ่งรอบนะครับด้านนี้หมุนหกรอบนะครับ เป็นซันเกียร์ที่เรียกซันเกียร์เพราะว่ามันเป็นรูปพระอาทิตย์นะครับเป็นวงหมุนรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไป ใส่ผิดด้าน เดี๋ยวอันนี้ขาด ตึ้ง ผิดด้านแล้วนะครับพอผิดด้านเนี่ยมันจะมีปัญหามากเลย เราใส่เข้าไปผิดด้านนะครับเราก็ต้อง งัดเขาออกมาใหม่เออนี่ นะครับ ใส่คันยกคันหามคันกระดกกระโดนี่แหละ เราใส่ให้ถูกด้านนะครับ ใส่ถูกด้านมันจะใส่ได้สุด แล้วก็ปินล็อกนี่เราก็ต้องหันด้านล็อกเขี้ยวอ่าด้านคมขึ้นข้างบนนะครับ มันจะได้ไม่ดันหลุดนะครับทุกครั้งเวลาที่เราใส่ปินล็อกนะครับ เพราะถ้าด้านด้านป้านด้านลื่นอยู่ด้านบนเวลามันกระแทกออกมันจะจะหลุดออกมานะครับ นี่เวลาเราใส่ตัวนี้เราก็ใส่เข้าไปปกตินะครับ ใส่เข้าไป หมุนนิดๆเอาเข้าไปเลยนะครับ หันด้านให้ตรงนะครับแล้วก็ ขันน็อต ตัวนี้ เป็น เกียร์สันเกียร์นะครับ
เราก็ใส่ น็อตเข้าไปได้เลยนะครับ หาน็อตที่มันพอดีใกล้เคียงหรือว่าน็อตของเดิมนะครับมาใส่นะครับ วันนี้เราเอา มอเตอร์ที่ ไม่มีเกียร์นะครับ หาเกียร์มาแล้วก็เอาเกียร์มาใส่นะครับเหมือนเดิม ก็เป็นแบบนี้แหละ ช่างก็เป็นอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวก็ถอดเดี๋ยวก็ใส่เดี๋ยวก็ใส่เดี๋ยวก็ถอดนะครับ ชอบ ของชอบของครอบครัวช่าง นะครับพอใส่ได้ที่แล้วเราก็ ขันเข้าไปเลยนะครับเบอร์สิบสองตัวนี้ถ้าเรามีกุญแจบล็อกเราก็ใช้บล็อกถ้าเราไม่มีบล็อกเราก็ใช้มือ ใช้แจแหวนก็ได้นะครับ แจแหวน ถ้าเป็นบล็อกก็จะเร็วนะครับ การทำงานนะครับแต่ละวันแต่ละวันนะครับช่างก็จะมีความ ชำนาญงานนะครับต้องทำบ่อยๆนะครับ ถ้าช่างไม่ทำงาน ก็มันจะไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีทักษะ เพราะฉะนั้น ควรจะให้ใช้เครื่องมือแบบนี้บ่อยๆ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นงานเยอะๆงานใหญ่ๆงาน อะไรพวกนี้เราเครื่องมือมีครับแต่ว่าเราไม่ใช้ มันแค่ขันแค่นี้เองมันไม่ได้ทำเยอะนะครับจะเอาบล็อกลมเอาอะไรมาใส่นะป๊อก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  มันก็แค่นี้เอง ไปต่อลมต่อบล็อกมันเราไม่ใช่อู่ใหญ่ นะครับ เอาละครับตรงนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับมอเตอร์ ที่ใส่เกียร์บล็อกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ